พ่อปู่แม่ย่าเรียกท่านมารับทรัพย์สมบัติห้ามปัดผ่านคลิปนี้นะคะ ที่นี่คือคลังเก็บสมบัติขององค์พญานาคแห่งวัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายก ใครที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสมา เตรียมพนมมือรับพรเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาข้างในจะเจอซุ้มสวยงามแบบนี้ และเมื่อมองมาทางซ้ายก็จะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณมีครบทุกนักษัตรเลยค่ะ ใครเกิดปีอะไรนำผ้าแดงมาผูกขอพรได้เลย เมื่อมองมาอีกฝั่งก็จะเจอกับพระพุทธรูปองค์ยักษ์งดงามตระการตามากค่ะ จากนั้นจะพบกับหุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์ดังจำนวนมาก ซึ่งส้มไม่เคยพบเห็นอะไรแบบนี้ที่ไหนเลย และจุดต่อไปนี้ทุกท่านเตรียมตัวขอพรนะคะ ใครมีหนี้สินให้เอ่ยแจ้งว่ามีเท่าไหร่ ต้องการหมดหนี้หมดสินภายในเวลากี่เดือน ใครไม่มีเงินเก็บคิดจำนวนไว้ในใจเลยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ทุกคนห้ามพลาดที่จะหยุดขอพรค่ะ และนี่คือทางเข้าถ้ำค่ะ เอ่ยบทสวดที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ค่ะ เปล่งเสียงดังๆ แล้วอธิษฐานจิตขอพรได้เลยค่ะกำลังติดขัดเดือดร้อนเรื่องอะไร มีโรคประจำตัวอะไรที่รักษาไม่หาย บอกองค์พ่อปู่และแม่ย่าตอนนี้เลยค่ะส้มขอพาทุกคนลัดตรงเข้าสู่หอสมบัตินะคะ เมื่อมาถึงห้องแห่งนี้แล้ว สมบัติเงินตราเท่าไหร่ที่ท่านต้องการมี เพื่อนำไปปลดหนี้ปลดสินให้ชีวิตดีขึ้น หรือเพื่อนำไปจุนเจือครอบครัว ให้ท่านพนมมือและเอ่ยขอเดี๋ยวนี้เลยค่ะและหากท่านสมหวังได้ตามที่ตั้งหมาย อย่าลืมมาที่วัดแห่งนี้ เพื่อนำทรัพย์สมบัติมาถวายคืนแก่ท่านนะคะ ยังมีอีกหลายส่วนมากๆที่ส้มอยากให้ทุกๆคนเห็น ขออนุญาตทำคลิปพิเศษเพิ่มให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อรอชมด้วยค่ะ ใครฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนค่ะ